Welcome to Sexturday คำโปรย Sexturday ไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนให้มี safe sex เพียงอย่างเดียว แต่อยากที่จะ normalize ให้การพูดเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องที่ใครๆก็พูดกันได้ เหมือนกับการที่เราคุยกันเรื่องอาหารที่ชอบ เพลงที่ใช่ ภาษาที่สนใจ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อNooNornaeนะคะ เรียกสั้นๆว่าโนก็ได้ค่ะ การที่จะทำให้ใครสักคนนะคะ ชอบเรามันเป็นเรื่องที่ง่ายค่ะ แค่เราแต่งตัวดี ทักทายคนอื่นก่อนแล้วก็ยิ้มเยอะๆนะคะ แต่การที่จะทำให้ใครสักคนหลงใหลในตัวเราเนี่ยสิ มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ยังไม่เข้าใจถ่องแท้เลยค่ะ แต่จากงานวิจัยหลายๆตัวนะคะทำให้พวกเขาได้แนวคิดมากมายค่ะ เกี่ยวกับสิ่งที่ดึงดูดใจใครสักคนหนึ่งให้หลงใหลใครอีกคนหนึ่งค่ะ กับ topic ในวันนี้ วิทยาศาสตร์กับความหลงใหล Science Behind Attraction มีบทความทางวิทยาศาสตร์อันนึงค่ะ เขาบอกว่ามีองค์ประกอบ 2 อย่างนะคะ ที่ทำให้เกิดแรงดึงดูดระหว่างคน 2 คนนะคะ ก็คือลักษณะทางชีวภาพหรือว่า biological แล้วก็ลักษณะทางสังคมหรือว่า social ในทางชีวภาพมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรามีมาตั้งแต่เกิดค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ยาก เช่นฮอร์โมนที่อยู่ในตัวเรา ส่วนปัจจัยทางสังคมเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เช่นพฤติกรรมทางสังคม แล้วก็ลักษณะบุคลิกภาพ เมื่อพูดถึงปัจจัยทางชีววิทยาสิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่ามนุษย์เป็นสมาชิกของอาณาจักรสัตว์ ความรู้สึกดึงดูดใจและความรักโรแมนติกเป็นพฤติกรรมเพื่อการสืบพันธุ์ที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยสติค่ะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือความรักและความรู้สึกดึงดูดใจไม่จำเป็นต้องมีตรรกะแล้วก็เหตุผลเสมอไปค่ะ ทีมนักวิทยาศาสตร์ที่นำโดยดรเฮเลนฟิชเชอร์นักมนุษยวิทยาที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องความรักนะคะ เขาได้แบ่งความรักโรแมนติกออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ ตัณหา lust ความรู้สึกดึงดูดใจ attraction และความผูกพัน attachment lust หรือตัณหานะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าความเงี่ยนเนี่ยค่ะ มันคือความปรารถนาเพื่อความพึงพอใจทางเพศนะคะ และเน้นไปที่ความดึงดูดทางด้านร่างกาย ส่วนใหญ่แล้ว lust จะเกิดขึ้นก่อน attraction หรือว่าแรงดึงดูดนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดแรงดึงดูดตามมาเสมอไปค่ะ ฮอร์โมน 2 ชนิดที่มีบทบาทสำคัญนะคะ ก็คือฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรน และก็ฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนค่ะ ซึ่งในทั้ง2ฮอร์โมนค่ะ มันอยู่ในทุกเพศนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีมากหรือมีน้อยค่ะ แต่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนสำคัญค่ะที่ช่วยเพิ่มความ horny ให้กับทุกคน ต่อมาคือ attraction หรือว่าความรู้สึกปรารถนา ความรู้สึกมีแรงดึงดูด มีความตื่นเต้น มีความสุขที่จะได้อยู่ใกล้กับคนที่เราสนใจ แรงดึงดูดเกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้นของความรักโรแมนติกค่ะ ซึ่งอาจจะอยู่ได้ไม่นานหรืออาจจะอยู่ยาวนานก็ได้ ซึ่งในช่วงนี้ Brain's Reward System หรือว่าระบบการให้รางวัลของสมองนะคะ จะหลั่งสารโดปามีนหรือว่าสารแห่งความสุขออกมา ซึ่งการกระตุ้นสมองส่วนนี้นะคะ จะช่วยให้เกิดความผูกพันในความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ และรับผิดชอบความรู้สึกของกันและกัน และองค์ประกอบสุดท้ายของความรักนะคะ ก็คือ attachment หรือว่าความผูกพันค่ะ ซึ่งระยะนี้มันจะเต็มไปด้วยความสุข ความสบายใจ ความปลอดภัยนะคะ มีความเชื่อมโยงทางด้านอารมณ์กันอย่างลึกซึ้ง ซึ่งระยะนี้สังเกตได้จากจะมีการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินหรือว่าฮอร์โมนแห่งความรักและความผูกพันค่ะ เวลาที่ได้อยู่ใกล้กันหรือว่าเวลาที่ได้สัมผัสตัวกัน เมื่อพูดถึงองค์ประกอบที่ทำให้เกิดแรงดึงดูดหรือว่าความหลงใหลทางด้านชีววิทยาไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูลักษณะทางสังคมกันบ้างค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้บอกไว้ว่าลักษณะบางประการนะคะ ที่ทำให้ผู้ชายมักมองว่ามีเสน่ห์นะคะ ก็คือ 1 คือ respond to humor คือมีการตอบสนองต่ออารมณ์ขันค่ะ มันเป็นวิธีที่แน่นอนที่สุดเลยนะคะ ที่จะทำให้ใครสักคนมองว่าเรามีเสน่ห์นะคะ คือการหัวเราะให้กับมุกตลกของเขาค่ะ แต่เราต้องทำอย่างจริงใจ เพราะว่ามันตลกจริงๆนะ ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันตลกอ่ะก็อย่าไปขำค่ะ เพราะว่าเขาดูออก ข้อ 2 คือ honesty ค่ะ หรือว่าความซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจนะคะ ผู้ชายชอบคนที่ไม่ทำต่อหน้าอีกอย่างแล้วลับหลังอีกอย่างค่ะ สมมุติว่ายิ่งถ้าเราไม่ชอบใครสักคนนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ไม่ชอบก็ไม่ต้องนินทา อีกอย่างคือต้องเป็นตัวเองตั้งแต่เดทแรกค่ะ เพื่อดูว่าเรารับข้อเสียของกันได้ไหม อย่าพยายามให้เขาชอบเราฝ่ายเดียวค่ะ ต้องดูด้วยว่าเราชอบเขาหรือเปล่า ข้อ 3 ก็คือ when a woman make the first move ผู้ชายเขาจะมองว่าเรามีเสน่ห์ค่ะ ถ้าเราเข้าไปจีบเขาก่อน หรือว่าเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาจีบแบบเนียนๆค่ะ เพราะว่าเรานะคะกำลังไปกระตุ้นต่อมความอยากรู้ให้กับเขาค่ะ ว่าเราเป็นคนยังไงกันนะถึงกล้าทำอะไรที่แตกต่าง และจากประสบการณ์นะคะ เกิน 90% ค่ะ ที่ผู้หญิงเป็นคนเริ่มก่อนนะคะ มักจะได้ผู้ชายแบบที่เขาอยากได้ค่ะ แล้วก็สามารถคบกันไปได้ยาวๆด้วย ข้อ 4 คือ challenging his brain ค่ะ ด้วยสัญชาตญาณแล้วนะคะ ผู้ชายเขาชอบความท้าทายค่ะ คือให้เราลอง challenge เขาแบบเนียนๆนะคะ ปกติแล้วผู้ชายเขาจะรู้สึกท้าทายค่ะ กับคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมได้ง่ายๆนะคะ แต่ในแง่ positive ด้วยนะคะ เช่นถ้าเขาเป็น perfectionist นะคะ เราก็ลองทำตัวหลวมๆ แล้วก็เป็นขั้วตรงข้ามกับเขาดูค่ะ แล้วดูว่าเขาจะจัดการกับเรายังไงนะคะ แต่ต้องดูสถานการณ์แล้วก็กาลเทศะด้วยนะ และข้อสุดท้ายนะคะคือ making them feel wanted not needed ค่ะ คือผู้ชายอ่ะอยากเป็นที่ต้องการของใครสักคนนะคะ แต่ไม่ได้อยากได้ภาระเพิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เขามองว่ามีเสน่ห์แล้วก็มัดใจชายได้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ค่ะ หรือว่าจะเรียกว่า independent woman แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ มักจะ balance คำว่าพึ่งพาตัวเองได้กับคำว่าเก่งจนข่มคนที่เรารักไม่ค่อยออกค่ะ ในบางสถานการณ์นะคะ พอเราเก่งมากจนเกินไปอ่ะบางครั้งก็ทำให้คนรักของเรานะคะ รู้สึกด้อยค่าตัวเอง รู้สึกนอกจากไม่เป็นที่ต้องการแล้วอ่ะยังไม่จำเป็นในชีวิตของผู้หญิงคนนึงได้ด้วยอ่ะเพราะว่าเราลืมไปว่าเราสามารถที่จะใช้มารยาหญิงนะคะล้านเล่มเกวียนออกมาได้ค่ะ ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องแสดงความเก่งต่อหน้าเขาเสมอไป การที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราแสดงความเก่งให้เขาเห็นอ่ะเขารู้สึกภูมิใจว่าเออได้มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิตค่ะ แต่เวลาที่อยู่ด้วยกันอ่ะบางทีเราก็ควรใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนในการอยู่กับเขาด้วยนะคะ เพราะสัญชาตญาณของผู้ชายอ่ะเขาก็ยังมีความอยากเป็นผู้นำของเราอยู่ดีไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนค่ะ และเดี๋ยวใน EP ต่อๆไปนะคะโนอาจจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ว่าทำไมผู้หญิงที่เก่งมากๆประสบความสำเร็จมากๆถึงไม่ค่อย lucky in love นะคะ สุดท้ายนี้โนว่าความชอบนะคะ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลค่ะ เพราะสิ่งที่จะทำให้ใครสักคนรู้สึก turn on หรือ turn off เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมากเลยค่ะ สิ่งสำคัญคือเรารู้สึกยังไงกับตัวเอง เพราะท้ายที่สุดแล้วความมั่นใจค่ะ มันคือลักษณะที่น่าดึงดูดที่สุดที่เรามีได้ เราควรเน้นไปที่การยอมรับตัวเองแล้วก็การสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองนะคะ เพราะบางทีสายตาของเราก็ถูกดึงดูดจากใครสักคนโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่สเปคของเราเลยด้วยซ้ำแต่เขากลับดูน่าสนใจขึ้นมาแค่เพียงเพราะว่าเขามีความมั่นใจค่ะ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าอยาก explore ตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากคุยกับใครสักคนนะคะ ให้โนเป็น safe zone ได้ค่ะ DM มาเลยที่ Instagram wow.waitonwet.official ค่ะ ถ้า Sexturday เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เว้นเสาร์ค่ะ Let's have a Saturday Sex Talk.